ส่วนสวดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมก็โพสต์ข้อความลงบน Facebook บอกเนี่ยมี3ข้อบกพร่อง ในการเลือกสวรอบนี้ครับ โดยบอกว่ามีหลักฐานความบกพร่องที่ชัดเจนในการเลือกสวปี 2567 ที่กกต.ต้องรับผิดต่อผู้สมัครที่สุจริต และรับผิดชอบต่อประชาชนทั้งประเทศครับ 1 คือกกต.ไม่เที่ยงเพราะไม่ตรวจหลักฐานการสมัครและตรวจคุณสมบัติผู้สมัครเลย มีตัวอย่างแม้แต่คนที่ไม่ลงชื่อในใบสมัครเลยก็ยังเข้าสู่กระบวนการเลือกได้ 2. ไม่ปรากฏตัวอย่างการตัดสิทธิผู้สมัครรายใดเพราะหลักฐานไม่ถูกต้องไม่ครบหรือขาดคุณสมบัติทั่วประเทศว่ามีกี่รายและมีความผิดด้วยเหตุใดบ้าง ประกาศให้ประชาชนได้ทราบและช่วยกันตรวจสอบเลย 3. กรณีความบกพร่องที่รุนแรงที่สุดคือกรณีผลคะแนนที่มีการทำทุจริตสมรู้ร่วมคิดกันเลือกกันเป็นเลขชุด โดยไม่พิจารณาตัวบุคคลกระจายไปทุกระดับทั้งประเทศไม่เป็นธรรมกับผู้สมัครอิสระรายอื่นโดยกกต.ไม่ให้ความสำคัญเอาผิดกับใครในเรื่องนี้เลยดังนั้นการประกาศรับรองรายชื่อสวใหม่ในขณะที่ความบกพร่องของการทำหน้าที่ของกกต.ดังกล่าวยังคงอยู่อาจใช้พิสูจน์ถึงความสุจริตในการทำหน้าที่ของกกต.ในชั้นศาลได้เป็นอย่างดี กกต.ได้อ่านโพสต์นี้คงขี้เยี่ยวเล็ดกันเลยทีเดียวนะฮะ อีกคนหนึ่งที่เปิดเผย1เคสหรือ1กรณีที่ดูแล้วไม่ชอบมาพากลเลย คือนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติครับ